ตั๊กแตนชลดาอยู่บนเวทีถือไมค์อยู่บ้านถือจอบ เรียกค่าตัว แปดหมื่น กับเด็กนักเรียน ชีวิต ตั๊กแตนชลดาอยู่บนเวทีถือไมค์อยู่บ้านถือจอบ อีกหนึ่งนักร้องสาวเสียงดีมากความสามารถอย่าง ตั๊กแตนชลดา เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้านและสามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆได้จากช่องทางโซเชียล ที่ล่าสุดเผยความประทับใจความเอ็นดูของเด็กๆนักเรียนที่ทักหาเธอทาบทาม ให้ทำคลิปอวยพรวันเกิดคุณครูถามว่าเรทราคาเท่าไหร่ ทางฝ่ายตั๊กแตนบอกว่าเรทราคาปกติ แปดหมื่น บาท ถาม ห้าหมื่น ไหวไหมแต่ตอนจบคือตั๊กแตนอัดคลิปส่งให้ฟรีๆไม่คิดเงินสักบาทพร้อมชมความน่ารักของเด็กๆที่ตั้งใจอยากทำให้ครู โดยทางเพจ Facebook ตั๊กแตนเผยโมเมนต์นี้พร้อมบอกว่า เรื่องมีอยู่ว่ามีแชทเด้งขึ้นมาเป็นเด็กนักเรียนน่ารักน่ารักจะจ้างให้ทำคลิปอวยพรให้คุณครู เขาบอกว่าคุณครูเป็น เอฟ ซี ตั๊กแตนพร้อมส่งคลิปคุณครูนั่งฟังเพลงของตั๊กแตนมายืนยันโทลูกพี่แตนเอ็นดูว่าแล้วก็แกล้งซะหน่อย เรียกไป แปดหมื่น สู้ไหวเปล่า พร้อมทั้งบอกอีกว่าเรียก แปดหมื่น ทำคลิปอวยพรวันเกิดหงายเงิบใครจะจ้าง ห้าร้อยห้าสิบห้า เอ็นดูในความน่ารัก และไร้เดียงสาของเด็กๆ Happy Birthday นะคะคุณครูตั้ม ความสุขล้นใจได้ทำให้คนมีความสุขความสุขเล็กๆที่เงินทองซื้อไม่ได้ได้ดูคลิปที่ด็อกด็อกส่งมาว่าคุณครูดีใจและมีความสุขมากเรายิ่งใจฟูเข้าไปอีก แบ่งเวลาและหน้าที่ได้อย่างชัดเจนเลยจริงๆสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวตั๊กแตนชลดาที่ถึงแม้จะมีคิวงานคอนเสิร์ตคว้าไมค์ ขึ้นเวทีไปสร้างเสียงเพลงให้ได้ฟังกันอยู่บ่อยๆหากมีเวลาเมื่อไหร่เจ้าตัวก็มักจะหยิบหากิจกรรมอย่างอื่นมาเพิ่มประโยชน์ให้กับตัวเองเสมอ ล่าสุดตั๊กแตนชลดาก็ได้ตกหลุมรักการใช้วิถีชีวิตแบบบ้านๆวางไมค์แล้วไปหยิบจอบเสียมมาทำสวนอย่างจริงจังพร้อมเผยให้เห็นบรรยากาศโดยรอบอยู่บ่อยที่บอกได้เลยว่าเป็นการใช้ชีวิตที่ดูเรียบง่ายแต่มีความสุขมากจริงๆงานนี้ตั๊กแตนชลดายังได้เขียนแคปชั่นไว้อีกด้วยว่าทำปุ๋ยหมัก ใช้เองจ้าช่วยกันทำทั้งบ้านวิถีชาวสวนอยู่บนเวทีถือไมค์อยู่บ้านถือจบ เมื่อถามถึงเส้นทางบนสายดนตรีกว่าจะมีถึงจุดนี้วันที่กลายเป็นนักร้องหญิงแถวหน้าของเมืองไทย ตั๊กแตนเล่าไปยิ้มไปในความภาคภูมิกับการสู้ไม่ถอยของตัวเองสู่วันที่ไม่หยุดเรียนรู้ สำหรับเส้นทางการเป็นนักร้องก็เริ่มจากการประกวดวิ่งและประกวดประมาณ แปด ปีก่อนเข้าวงการมีเวทีไหนก็ไปทำงานไปด้วยประกวดไปด้วยชอบด้วยหารายได้เสริมด้วย จะเรียกว่าเดินสายล่ารางวัลก็ได้ส่วนใหญ่ก็จะร้องเพลงของแม่พุ่มพวง แปด ปีที่เดินสายประกวดได้รางวัลแทบจะทุกเวทีถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ แต่ก็มีตกรอบบ้างตอนนั้นไม่กล้าหวังจุดที่จะมาเป็นนักร้องเลยแค่ได้รายได้จากการประกวดร้องเพลงก็พอแล้ว การร้องเพลงของแตนใช้ครูพักลักจำเอาเวทีที่ทำให้มาเป็นนักร้องจริงๆคือเวที First Stage โชว์เวทีเดียวกับไอซ์ ศรัณยู ป๊อกปองกูล และอื่นๆ